หลังจากที่ไฮโซปอและโรเบิร์ตครับได้ซุ่มเงียบปลงผมบวชพราหมณ์ณธรรมสถานวิโมกสิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่นักแสดงสาวแตงโมนิดาที่พลัดตกเรือเป็นเหตุให้เสียชีวิต ล่าสุด Facebook ของสรยุทธ สุทัศนจินดาครับกรรมกรข่าวได้เผยคลิปโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตที่ออกมาเปิดใจถึงการบวชในครั้งนี้ว่าพวกเราทั้งสองคนถือศีลและเพียรภาวนาสิ่งหนึ่งที่เราปิดวาจานะฮะสิ่งหนึ่งคือเราปิดวาจาเราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์สร้างบุญบุญกุศลที่เราได้ขอให้ถึงเพื่อนเราแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์ขอให้บุญกุศลที่สร้างครั้งนี้เนี่ยถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงเพื่อนเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญครั้งนี้ถึงโมครับ
พวกเราทั้งสองคน วันนี้ มาถือศีล นะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา
ปิดวาจา
ปิดวาจาครับ แล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับ ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์สร้างบุญนะครับบุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับถึงกับเพื่อนเรา แตงโมภัทรธิดาหรือนิดาวัชระวีรพงศ์ครับก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนี้ถึงกับโมครับ
สำหรับประเด็นที่มีกระแสข่าวว่าไฮโซปอเนี่ยกับกระติกเคยคบกันเมื่อตอนอายุ 18-20 นะฮะโดยเป็นช่วงเวลาสั้นๆ 6 เดือนที่ทั้งคู่ได้คบกันด้านนักร้องสาวเบนซ์พริกไทยนะภรรยาของไฮโซปอก็ได้เปิดใจเคลียร์เรื่องราวความสัมพันธ์ว่าส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสกับกระแสข่าวเรื่องนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่จริงเราไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากเลยไม่ค่อยกระทบจิตใจจริงแล้วพี่ปอเคยรู้จักกระติกตอนเขาอายุ 16 ปีช่วงมัธยมปลายเคยคุยกันแบบกุ๊กกิ๊กกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนทั้งคู่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะเธอยืนยันนะครับแค่เคยชอบการจีบแต่เราก็อยากจะบอกว่าเรื่องราวในอดีตมันก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตตอนนี้คนเราเคยรู้จักกันไปพอโตขึ้นก็เป็นเพื่อนกันได้กระติกเขาก็มีลูกแล้วพี่ปอก็มีครอบครัวแล้วเราไม่ได้ติดใจเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องมิตรภาพที่ดีมากกว่าพร้อมเผยครับถึงการบวชของสามีในครั้งนี้ว่าตนเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมพิธีเป็นการบวชภายในที่หลวงพ่อท่านเมตตาและก็อนุญาตบวชให้ แต่ก็เป็นการบวชในลักษณะพราหมณ์ครับเพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหา อย่างที่ทราบว่าตอนนี้กระแสค่อนข้างแรง มีทั้งคนที่หวังดีและไม่หวังดี อาจจะทำให้ไม่ราบรื่น เลยจัดการบวชกันเองง่ายๆ แล้วก็เป็นการบวชเข้าธรรมะจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้เชิญใครมา ส่วนระยะเวลาในการบวชอย่างต่ำ 15 วัน แล้วก็ธุดงค์เข้าป่าเลย
ก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยว่าพี่ปอศาสนาอะไร พี่ปอเป็นคริสต์ตั้งแต่สมัยครอบครัวเขามาตั้งนานแล้ว แต่หลังจากนั้นเราทั้งคู่ก็มาเริ่มเลื่อมใสในศาสนาพุทธ ตอนหลังพี่ปอก็เลยปรับมาเป็นศาสนาพุทธ ส่วนที่พี่ปอเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธทางครอบครัวก็รับทราบ การบวชครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อให้ลบกระแสสังคม แต่มันคือสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจ ทำด้วยความตั้งใจ ต้องการที่จะอุทิศส่วนกุศล และแก้ไขวิบากกรรมของเราจริงๆพี่ปอได้มาปรึกษาว่ามีความตั้งใจ อยากจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้แตงโมตั้งแต่แรกๆก็มีการคุยกันอยู่แล้วเบนซ์มองว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจ เหมือนเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้วสบายใจ แล้วเราตั้งใจว่าถ้าทำแล้วเราก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วย ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละศาสนาก็ตาม หลายคนมองในแง่ลบเกี่ยวกับการบวชครั้งนี้ ถ้าใครก็ตามอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดณตอนนี้ก็คือทำแบบนี้ เราได้ทำแล้วเราได้สบายใจ ก่อนบวชสภาพจิตใจพี่ปอโอเคขึ้น แต่ในแง่ของสิ่งที่ต้องเจอทุกวันอย่างเช่นเจอกระแสอะไรใหม่ๆ เราต้องเผชิญหน้า มันก็ต้องฝึกความอดทน และให้ระยะเวลาได้เป็นตัวตอบคำถามในหลาย ๆ เรื่อง ส่วนสภาพจิตใจครอบครัวคือเบนซ์เข้าใจในกระบวนการ ถ้าหากทำผิดแล้วมีการตัดสินแล้ว เราก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่ไม่เข้าใจในเมื่อมันยังไม่ได้ชี้ชัด หรือบอกว่ามันผิด ทำไมถึงมาตัดสินเรา ไม่คิดบ้างหรอ ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำหรือถ้ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วครอบครัวของเขาจะอยู่ยังไง อยากให้มองตรงนี้ คือถ้ามันผิดและมีหลักฐานที่จับเข้าคุกได้เลย อันนั้นโอเค เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำในส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามันยังไม่ใช่ ทำไมถึงได้ตัดสินคนอื่นแบบนี้ เบนซ์มองว่ามันเป็นยุคเสื่อมของโซเชียลที่มันสามารถจะทำร้ายคนอื่นได้ทั้งเป็น
และในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ 17 มีนาคม ทีมแพทย์นิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะก็จะเริ่มผ่าศพชันสูตรแตงโมครั้งที่ 2 ครับ เพื่อคลายปมข้อสงสัย 9 จุด ตามที่แม่และทนายตั้งคำถามไว้ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้สั่งการเร่งรัด และมีการเรียกประชุมคณะกรรมการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทั้ง 15 คนทันทีนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาในที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ผ่าชันสูตรได้ตามกำหนดเดิมคือวันนี้เวลาประมาณบ่าย 2 ด้านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาเปิดเผยครับว่าการชันสูตรศพแตงโมในครั้งนี้ได้เชิญแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐ3แห่งมาเป็นผู้ผ่าศพได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทั้งยังได้เชิญแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับสมาชิกวุฒิสภามาร่วมสังเกตการตามคำขอของคุณแม่แตงโม นอกจากนี้ครับยังมีทีมแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจอีกประมาณ3ท่านครับซึ่งเป็นทีมผ่าศพชันสูตรในรอบแรกมาร่วมสังเกตการด้วยนอกจากนี้ตนเองในฐานะผู้แทนจากกระทรวงยุติธรรมก็จะเข้าร่วมสังเกตการด้วยเช่นกัน โดยก่อนเวลาผ่าชันสูตรประมาณ1ชั่วโมงก็จะเชิญคุณแม่ของแตงโมและทนายความมาพูดเพื่อซักถามและทบทวนประเด็นข้อสงสัยอีกครั้ง ทั้งนี้ยืนยันว่าการทำงานของสถาบันไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งยังยืนยันหากผลของการผ่าชันสูตรในครั้งนี้มีอะไรที่ผิดจากการผ่าชันสูตรครั้งแรก และสามารถเปิดเผยได้โดยไม่กระทบต่อสำนวนคดีก็จะนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยหลังจากการผ่าชันสูตรรอบนี้แล้วคาดว่าจะใช้เวลาในการสรุปความเห็นจากบาดแผลที่พบไม่เกิน30วันจากนั้นจะส่งผลที่ได้กลับไปยังพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้ซึ่งผลจะออกเป็นอย่างไรจะมีความเห็นต่างจากการชันสูตรรอบแรกหรือไม่ต้องรอติดตาม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ